สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูระบบบ้านช่างนะครับว่าใช้ไฟเยอะขนาดไหนยิ่งเฉพาะตอนกลางวันนะครับมีแอร์ทำงานอยู่ด้วยแล้วก็ที่ทำงานใช้ไฟอยู่ด้วยนี่เห็นไหมเกือบ 5,000 วัตต์นะครับต่อเนื่องเลย วันนี้ใช้ไฟเยอะนะครับ21เกือบ22 แอมป์นะครับตัว Inverter ตอนนี้ที่รับบทบาทจ่ายโหลดอยู่ตัวเดียวเลยก็คือตัวนี้นะครับนี่ GSL Energy นะครับ8กิโลวัตต์ตัวเดียวกันกับตระกูลดียี่นะครับนี่ 4.7 4.8K เกือบ 5,000 นะครับตอนนี้นะครับฝั่งแผงรับไปเกือบทั้งหมด 4.6K เห็นไหมฝั่ง Battery ช่วยบ้างนิดหน่อยแดดก็มามาหายหายถ้าแดดมาเต็มนะครับฝั่งแผงเนี่ยก็รับไปเต็มๆแต่ถ้าพลังงานจากแผงไม่พอมันก็จะดึง Battery ไปใช้จ่ายโหลดนะครับอันนี้คือ เครื่อง Inverter Hybrid ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับถึงไม่ใช่เครื่อง Hybrid ระบบแยกก็เหมือนกันนะครับการทำงานก็จะแบบเดียวกันทั้งหมดก็คือพลังงานที่ได้มาจากแผงเนี่ยจะถูกดึงไปจ่ายโหลดซะก่อนเหลือจากโหลดก็จะชาร์จลง Battery ถึงไม่ใช่เครื่องไฮบริดถึงระบบต่อแยกก็จะทำงานลักษณะเดียวกันนะครับ วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้แล้วกันนะครับการใช้ไฟโหดๆในช่วงกลางวันนะครับ